สกายเขามีย่ามหลายใบแล้วครับ
เอาเหรอครับเราต้องใช้เองบ้างเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะต่อต่อ
สีเขียวก็ได้ครับ
สีเขียวครับ โอเค อันนี้เป็นอีกลายหนึ่งแล้วนะ นี่ เห็นไหมล่ะ นี่สีแดงเลย ครับ
อ๋อขอโทษครับมัน
โอเค จ้ะ โอเค
อ๋อแต่จะกดกดที่ผ้าต้องออกแรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นานี้จะกดเดี๋ยวเพิ่งจะ เล็งก่อนเราจะกดลงไปเลยเหรอ
อ๋อ ครับ
เราลดอยู่นะ
<laughs> คิด
อ่า
อ่า โอเค คิดได้แล้วครับ
โอเคครับ
หนึ่งสาม
อ่าโอเค อ้าว เลิศ ไม่เป็นไร เราต้องสแตมป์หมึกใหม่ไหมครับ
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ผมกดแรงไง
โอเค อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวสแตมป์สแตมป์ใหม่ก่อนสแตมป์โอเค
ตึ๊บ
หนึ่งสองสามบึ้ม
บึ้ม
เลิศ
นี่นี่
นี่ต้อนรับนานิอีกครั้งหนึ่
สวัสดีครับ
ง
สวัสดีครับ
Nobody can take you เธอก็รู้ว่าฉันนั้นพร้อมรับกระสุนพิสูจน์ให้โลกได้รับรู้ความหลงใหลที่มีต่อเธอ Say woo ไม่ อ่ะ ร้องตั้งหลายรอบ ต้องแรปกันได้บ้างแล้วแหละวันนี้ สุดฮอตสุดเท่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบมาที่เซ็นทรัลชิดลมได้นะครับ ก็ทุกคนสามารถมาเลือก item ที่แบบแต่นี้ว่าจะมี item ที่ทุกคนชอบแน่นอนลองมาเลือกดูก่อนครับ
อืม ใช่แล้วนะครับ
ครับผม
ก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้โปรโมชั่นมากมายเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยอ๋องกับนานีก็พาเดินช้อปปิ้งกันไปแล้ว
ครับ
ใครที่อยากจะมาช็อปก็สามารถมาช็อปกันได้เลย
อืม ครับมาได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วนะครับยาวไป
สงกรานต์จะได้เท่ๆ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
สงกรานต์จะได้ look bad หนึ่งสองสาม
สองสาม อืม <laughs> เห็นไหมเฮ้ยผมยืนเฉยๆนะเขาหือแล้วนะ
เห็นไหมล่ะอ่ะลองอีกทีลองอีกทีลองอีกทีหนึ่งสองสาม เสือเสือมันทำไงเสือ
<laughs>
เสือทำไงหนึ่งสองสาม เอ้ย เป็นเสือฮิปฮอปร้องแรปนะครับอ่ะขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับนานิครับ
อันนี้วันนี้มาร่วมงานกับทางเซ็นทรัล CentralSummerFest เป็นไงบ้าง
ครับ รู้สึกเป็นเกียรติครับดีใจมากครับแล้วก็สนุกดีครับวันนี้เป็นการทำงานที่รู้สึกว่าชิลครับสนุกมากสนุกมาก
อืม อืม วันนี้เราเดินไล่ไปด้วยหลายชั้นเลยนะเออ
ใช่ใช่ครับเดินไลฟ์แบบเดินดูของได้ดูเหมือนช้อปปิ้งไปกับเซ็นทรัลเลยครับ
เจอเจอสินค้าไทยๆเป็นไงบ้างครับสำหรับเรา
โอ้ยรู้สึกว่าความ create เขาเจ๋งดีครับใช่รู้สึกว่ามันมันเท่อะพี่มันแบบมันทำให้แบบดูแบบ
อืม อืม อืม
ดูแบบ go inter อะไรอย่างเงี้ย
ภาพลักษณ์สินค้าดูเปลี่ยนไปไหมในสัปดาห์นี้
อันนี้ว่าความความความเอกลักษณ์ของเขาก็คือยังเป็นความแบบความเป็นไทยคือความผ้าขาวม้าอะไรเงี้ยครับใช่ใช่รู้สึกว่าตรงเนี้ยแหละที่มันยังเป็นจุดเด่นของความเป็นเอกลักษณ์ไทยแล้วว่าเราสามารถนำไป
อืม อ่า ดีไซน์
mix and match เลยและแต่งตัวอะไรได้เยอะแยะใช่
อ่า ดีไซน์มันทันสมัยขึ้นไหมในในในมุมมองของเรา
โอ้ยทันสมัยทันสมัยรู้สึกว่ามันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยแล้วก็รู้สึกว่าคือจริงๆก็เป็นแบบคือเป็นทรงรูปแบบที่ทุกคนเขาใช้กันนะครับแล้วก็มันมีความแบบเท่มีความแฟชั่นแบบมาผสมผสานแบบค่อนข้างเยอะเลยใช่
เออ อืม อืม มุม
ซึ่งอันนี้เห็นอันนี้ชอบชอบมาก
มุมต่างๆในเซ็นทรัลชิดลมวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้โห มีของช็อปเยอะมากครับ
อืม
จริง อยากให้มาดูนะ
ที่อ่า
อันนี้อันนี้จริงๆ อันนี้เนี่ยเสร็จงานอาจจะ
เออ
<laughs> ขึ้นไปช็อปจริงๆ
เออ
ใช่ครับ
มีอะไรที่เล็งไว้เหรอถึงคิดว่าเออ
มีครับมีมีแน่นอนแล้วเดี๋ยวซื้อกลับบ้านแน่นอนเสียเงินซะงั้นวันนี้
เออ เออ
ใช่
อ่ะ
อันนะครับ
ซื้อเองหรือซื้อฝาก
ซื้อเองครับ
เออ
ซื้อเองแต่ซื้อไปฝากใครหรือซื้อให้ตัวเอง
ซื้อให้ตัวเองครับ ซื้อให้ตัวเองครับซื้อให้ตัวเอง
เมื่อเมื่อกี้ได้กิจกรรมด้วยเวิร์กช็อปเวิร์กช็อป
ครับครับเวิร์กช็อปผ้าขาวม้าครับ
อืมเป็นไงบ้าง
ก็ก็ดี
ครั้งแรกบ้างหรือว่าเคยทำมาบ้าง
ครั้งแรกครับครั้งแรกก็ถือว่าเป็นกิจกรรมง่ายๆแล้วกันที่ที่แบบเราได้ลองทำเองก็น่ารักดีครับสนุกสนุก
อืม อืม อ่าไม่คืองงกับเธอ
เมื่อกี้แบบเรามีถุงผ้าเนาะนานี้ได้ทำเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ
ครับก็รู้สึกว่า
อ๋อ
มันยังง่ายๆสำหรับอันนี้อยากอยากทำอะไรที่มันลึกกว่านี้อะไรเงี้ยอ่าถ้าแบบเราได้แบบทอเองเนี่ยอ่า
อ่า อ่าเมื่อกี้ไม่ขอคุณป้าเขาทอ
อ่า
ไอ้นะครับเวลามีน้อยครับ
ด้วยล่ะไม่ขอคุณป้าอ่าโอเค
อ่า
ใช่เดี๋ยวให้ป้าเขานั่งทำดีกว่าใช่
เออเคยทำอะไรแบบนี้ไหมล่ะนี่
ไม่เคยเลยครับแต่ชอบนะครับสนุกดีครับ
จริงเหรอ เออ
อะไรงานอย่างนี้เข้ามาได้อีกนะครับ
เออเอาเรียกงานอีกแล้วนะเราอ่ะ
ครับโอ้ขอโทษครับโอ้โหเรียกงานทุกงานเลย
เออ
ครับ
เอาฝากงานวันนี้หน่อยนะนี้กิจกรรมกิจกรรม
ครับก็ฝาก Central Summer Fest สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ ก็มีที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับ ก็มีโซนอ่าอ่าสงกรานต์มาร์เก็ตนะครับ หรือว่ามีของให้ช็อปมากมายเลยครับ แบบถ้าใครว่างก็แบบมาดูเซ็นทรัลชิดลมนะครับ
อืม
ของเยอะมากไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับ มีโปรโมชั่นอีกเยอะด้วย
อันนี้เต้นงานมา
ครับ
อันนี้
ครับ
ความฮอตยังไม่หลุดมาพร้อมอากาศเลย
อะไรนะครับ
ความฮอตของนานิมาพร้อมอากาศเลย
ความฮอตยังไม่หลุด อ๋อ ใช่ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างกับกระแสที่แบบว่ายังต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอครับกระแสต่อเนื่องเหรอครับ
เออใช่
โอ้ยมันไม่ไม่ไม่ลงนิดนึงเลยเหรอครับ
ไม่ลงเลยเรามี
อืมไม่ลงเลย
รู้สึกเหมือนลงแล้วนะครับจริง
งานทุกวัน
มาร้อนแรงเหมือนอากาศเดือนเมษช่วงนี้เลยเออช่วงซัมเมอร์เลยความฮอตของนานิก็ร้อนแรงเหมือนกัน
เหรอ จริงเหรอครับ โอ้สาธุครับ ขอบคุณมากครับ ก็รู้สึกดีใจครับถ้าผมรู้สึกฮอตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อยากจะฮอตให้ได้มากกว่านี้นะครับ
อืม เออ เออ
ใช่ครับ
วันวันนี้มีแฟนคลับให้กำลังใจเยอะเลยแม้กระทั่งเป็นงานเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
โหดีใจมากครับใช่ใช่ครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่มาหาครับ ใใช่เพราะว่าก็ไม่คิดว่าจะแบบว่างมาหากันเยอะขนาดนี้ใช่เพราะวันนี้ก็เป็นวันทำงานด้วยอะไรครับใช่ก็ไม่รู้ว่าโดดงานกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่รู้สึกรู้สึกขอบคุณทุกคนมากครับก็ไว้ในนี้จะ
อ่า
support ทุกคนกลับโดยการตั้งใจทำงานครับ <laughs> ครับ
เออ
เออ
เอาจริงๆผมไม่รู้ตัวเลยผมก็ตื่นมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างครับใช่ครับแต่แค่แค่เราได้ทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึก
เออ เออ
happy ครับ
เออ
ชอบมากครับชอบทำงานมากครับ
เออเรามีงานทุกวันเลยอ่ะช่วงเนี้ย
อะไรนะครับ
มีงานทุกวันเลย
โอ้ยมีทุกวันก็จริงแต่มีเวลาให้พักอยู่ครับ
เออก็ยังเข้ามาได้อีกยังเข้ามาได้อยู่
โอ้ยอยากทำงานจังเลย
มีเวลาดูแลตัวเองไหมนานี่เอาจริงๆช่วงนี้
อืมอ่ามีครับมีมีนิดนึงครับเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยใช่ครับช่วงหลับเนี่ยแหละครับเราจะได้ดูแลตัวเองช่วงนั้น
อืม อ่า เออ เออเมื่อก่อนนั้นที่จะกังวลว่าเออกลัวหล่อไม่ตรงปกอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออใช่กลัวหล่อไม่ตรงปกทุกวันนี้พยายามหาเวลาออกกำลังกายหรือว่าหาดูเอ่อดูแลตัวเองด้วยการแบบบำรุงอะไรต่างๆนะครับใช่ใช่ก็พยายามให้แบบให้ออกมาในไปให้ผู้คนได้เจอและออกมาดูดีที่สุดอะไรเงี้ยครับใช่ถ้าแบบวันไหนพลาดจริงๆก็แบบลืมวันนั้นไปก็ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะพลาดวันเดียวแต่แบบไม่ต้องจำมาเลยครับแต่ว่า
เออ อ่า เอา ให้ delete เราไปเลย
เออ ใช่เดี๋ยวไปจำวันที่ดีอะยังไม่มีขอบคุณมากครับก็พยายามทำให้
เออ
ยังตรงปกทุกวันอยู่
ดีทุกวัน
เออ
ยังตรงปกทุกวันนะครับ
เออ
ทุกวันนี้แหละครับ
อืม
พูดเดี๋ยวก็หาว่าอวยตัวเอง
ไว้ได้เลยพี่เออพี่เต็มที่ลงเต็มที่
แล้วครับ มันก็อาจจะมีบ้างมองกระจกแล้วแบบเออวันนี้ดูหล่อนะแต่ใช่แต่อะไรเงี้ยแบบว่าเออวันนี้ดูหล่อจริงๆนะแต่แต่พอไปอีกวันแล้วแบบอุ้ยทำไมวันนี้มันหล่อน้อยกว่าเมื่อวานอะไรอ่ะใช่ก็มีบ้างมีนอยตัวเองบ้างใช่ครับ
ไม่มีไม่หล่อมีหล่อมากหล่อน้อย
ใช่ครับนิดหน่อยนิดหน่อย
เมื่อกี้เมื่อกี้โชว์สองเพลงเลย
ครับ
มีคนชมว่าร้องเพลงดีขึ้นเยอะ
จริงเหรอครับใครชมครับ
นี่แหละแถวนี้แหละ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
เอ้ยแถวนี้แล้วก็ฉีดยากันเก่ง
โอ้ยขอบคุณมากครับก็ก็จะจะพัฒนาตั้งใจร้องเพลงไปให้มากกว่านี้นะครับใช่แต่เออผมจะบอกทุกคนว่าตอนเนี้ยยังร้องเพลงวนเดิมๆอยู่อย่าเพิ่งเบื่อกันครับเพราะว่ายังร้องเพลงอื่นไม่เป็นครับเดี๋ยวไปฝึกเดี๋ยวผมจะฝึกแล้วก็เอามาร้องให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเพลงในค่ายมีเยอะผมก็จะหยิบกวาดมาให้หมด
เออ เออ เออนั่นแหละ เอาทุกเอาทุกศิลปินในค่ายเลยไหม
เอาให้ครบเลยครับใช่แต่ว่าขอเวลาฝึกเพราะช่วงนี้มันยังไม่มีเวลาฝึกยังแบบต้องใช้เพลงวนเดิมไปก่อนใช่ครับ
เออ อ่า
จะมีเพลงของตัวเองไหมคะ
ครับก็สนุกดีครับเพราะว่าเรามีมีผู้ผู้ผู้ฟังครับแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ค่อยร้องตามเท่าไหร่ครับ
อืม อ่า
ใช่
เขาแรปไม่ทันไง
เออ
นะครับ
เออเราแบบ
ไม่เป็นไรครับแค่ทุกคน enjoy ก็ดีใจแล้วครับ
ทีหลังเลือกเพลงที่คุณร้องง่ายหน่อย
อะไรนะครับ
เลือกเพลงที่คุณร้องตามง่ายๆหน่อย
ยากเหมือนกันแต่ไอเพลงนั้นแหละที่ผมร้องไม่เป็นครับ <laughs> ใช่ครับ
เพลงอะไรเพลงอะไรในใจในใจเรา
เออมีเพลงไหนที่อยาก
หุย มีเพลงในใจเยอะมากตอนเนี้ย
เออเออ
แต่คือมันฟังแล้วมันยังจำไม่ได้แบบเรายังจำเนื้อร้องไม่ได้ถ้าจำเนื้อร้องได้นะนี้ก็จะหยิบมาร้องใช่ครับต้องขอใช้เวลาก่อน
แต่ตอนนี้ขอทำให้ดีเป็นเพลงๆไปเนาะ
ใช่ อ่าขอทำให้ดีเป็นเพลงๆเพราะว่ากลัววันนั้นมันจะไม่ดีแล้วมันหลุดแล้วทุกคนจำตลอดอะไรเงี้ยใช่ครับ
เออ
แต่เราค่อนข้าง entertain แฟนๆเก่ง กันนะ
ใช่ครับก็แบบก็ใช้ประสบการณ์เท่าเท่าที่มีมาครับใช่
เป็นไงจัง
จากคอนเสิร์ต
จากการไปดูคอนเสิร์ต
อะไรนะครับ
จากการไปดูคอนเสิร์ต
ครับไม่รู้
ใช่ครับใช่ครับก็ฝึกฝนตัวเองครับ
ต่าง
อ่า
ใช่
เขินไหมจังหวะส่งไมค์ให้เขาร้องกับเราอะไรเงี้ย
เขินครับ
เออ
เขินกว่านี้เขินกว่าเดิมเพราะเขาไม่ร้องด้วยครับใช่
ช็อต feel เหรอ
อะไรนะครับเขาอาจจะร้องแบบแบบตกใจเขาอาจจะตกใจจริงๆเขาพอผมดูเฮ้ยคนนี้ดูร้องเป็น
ช็อต feel เหรอ เออเออ เออ
มาแน่เลยเลยเขาปึ๊บ
เออ เออไม่ได้
เอ้า
เอาก็ตกใจในความหล่อของเราไงใกล้เคียง
แต่เขาตกใจใช่ครับ
เออ
นี้ไง
ผมเข้าใจเป็นผมผมก็ตกใจอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรครับสนุกสนานใช่
เออ เออ
เออฝากเป็นการบ้านเนาะ
เอามา เออ
ให้ฝากเป็นการบ้านให้ทุกคนนะครับลองไปฝึกร้องเพลงที่ผมเอามาร้องนะครับใช่
เวลาเวลาทำงานชายเดี่ยวอย่างนี้เหงาไหมนานี้
ก็ก็มีเคว้งๆนิดบ้างครับเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าก็ก็ทำงานเราก็ต้องทำงานด้วยตัวเองลุยด้วยตัวเองให้ได้ครับใช่ครับ
เออ เออ เออ
ๆแต่เมื่อกี้ก็มีคนฝากให้แฟนๆเชียร์เราเหมือนกันนะ
เออ
เชียร์เราคือยังไงเหรอ
แฟนๆเขาไลฟ์นะเขาไลฟ์จากปารีส
เมื่อกี้เขาไลฟ์รู้หรือเปล่าเออเขาไลฟ์
จริงป่ะครับ
เออ
จริง
ใครไลฟ์ครับอ๋อ
เอาคุณสกาย
คุณสกายไลฟ์ปารีสด้วยเหรอครับอ๋อจริงเหรอครับ
เออ
แล้วเขา
จริง
โอ้ผมไม่ทันดูอ่ะ
ก็ฝากคุณแบบฝากแฟนๆมาเชียร์คุณ
แฟนๆเขากรี๊ดลั่นเลย
เออ
เอาเหรอครับ
เออ
จริง
อุ้ยขอบคุณคุณสกายมากนะครับใช่ครับก็คุณสกายเขาทำดีมากแล้วที่ปารีสแบบสุดยอดมากครับก็ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้เหมือนกันครับ
แต่คุณก็ support เขาเหมือนกันนะการให้การการส่งกำลัง
เราต้องเราต้อง support เพื่อนนะเพื่อนเราจะไปเฉิดฉายที่ปารีสเราก็ต้องดันให้สุดครับใช่
เออ
ทวิตล่มแต่
เออ
ทวิตล่มผมสู้ผมแซงทวิตล่มได้
ผมนี่สู้นะ รู้เปล่าเมื่อเมื่อวานทวิตเขาล่มนะ
อืม
คือผมอะตอนที่ผมไปโพสต์ผมไม่รู้ครับ
อ่า
อืม
แล้วผมเพิ่งมารู้ว่าอ้าวมันล่มเหรอคือผมก็เข้าไปโพสต์ปกตินี่แหละผมก็เข้าไปดัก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 อะไรเงี้ยครับใช่
อภินิหารเนาะ
ทีนี้หากำลังใจเนาะ
ใช่ครับก็ตั้งใจแบบแบบเฮ้ยอันนี้คือถึง time time ที่แบบเพื่อนเราต้องออกมาเฉิดฉายละ
อ่า
ผมก็ผมก็อ่ะแบบซ้อมเพลงอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็แบบเฮ้ยมาละอะไรเงี้ยตึ๊กตึ๊กตึ๊กแล้วเสร็จแล้วผมก็วางอะไรเงี้ยใช่ก็ไปร้องเพลง
อ่า อ่า อ่า
ก็เพิ่งรู้ว่าทวิตล่ม
อืม
ใช่เพิ่งรู้ครับเพิ่งรู้เพิ่งรู้ครับจริง
อืม
แล้วตอนที่เขาตอบกลับมานี่เราเห็นทันทีไหมหรือแบบทิ้งไว้สักพัก
เพิ่งรู้ อ๋อเพราะผมผมมาเห็นตอนที่ผมแบบซ้อมแบบฝึกฝึกตัวเองเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยค่อยกลับมาดูก็เอ้าคุณสกายตอบด้วยอะไรเงี้ยใช่แต่ตอบเอาตอบกวนอ่ะเอาจริงๆคืออยากจะโกรธนะแต่ก็แบบอ่ะให้อภัยแล้วกันถือว่างานสำคัญเขาอะไรเงี้ยใช่ครับอืม
อ่า อ่า อ่า
เป็นไงผลงานที่เขาทำรอบนี้มันเข้าตาเราขนาดไหนถึงกับแบบต้องทวิตชม real time ขนาดนั้น
ไม่ผมเอาจริงๆผมก็ชมให้เป็นกำลังใจไงส่งพลังให้ทุกคนแบบได้ช่วย support สกายใช่ใช่คือเขาผมเชื่อมั่นในตัวเขาอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้วครับโอ้โหเขา
อืม อืม
ร่างทองอะครับไปครั้งเนี่ยใช่อืม
อ่า เรารู้เลยเหรอว่าเขาฟิตร่างทองไป
โอ้ย โหเขาฟิตโห
เอออืมอะไรอย่างนี้เนี่ยโหโอ้ยังไงโหยังไง
อย่าเมาเลยอ่ะมาเมา
อะไรครับ
เราเราเห็นร่างทองเขาเลยคนอื่นมีโอกาสเห็นน้อยนะ
เมามาเมามายังไงลูกยังไง
เขาซุ่มครับเพราะผมไปออกกำลังกายด้วยไงแล้วรู้ว่าเขาแบบตั้งใจขนาดไหนอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยรู้ครับ
เออ ร่างเขากับร่างเราของใครทองกว่ากัน
โอ้โห เอา
เอาของเราก็ไม่เบานะ
จะจะบอกตัวเองร่างทองตอนนี้ก็ดูกลัวมันจะคาดหวังเกินไปเดี๋ยวตอนนี้เอาเป็นประมาณร่างปกติก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวร่างทองเดี๋ยวไว้อนาคตอีกเรื่อยๆครับใช่
เออ อ่า อ่า สงกรานต์นี่เตรียมพร้อมหรือยังกับร่างทอง
สงกรานต์นี้ยังครับ <laughs> สงกรานต์นี้พักผ่อน
เอาเดี๋ยว มันต้องเล่นน้ำไงสงกรานต์เออเสื้อผ้าจะบางๆอะไรเงี้ยโดนสาดน้ำเข้าไปอะไรเงี้ย
ครับ โอ้ สงกรานต์นี้นะครับ ต้องมาที่เซ็นทรัลชิดลมครับ
มาแล้วจะเจอนานิ
เออ เออ
มาแล้วจะเจอนานิ
เออจะ
อะไรนะครับ
จะจะได้เล่นน้ำกับนานี้หรือเปล่าถ้ามา
เดี๋ยวดูกันว่านันนี้เล่นน้ำที่ไหนนะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวนันนี้จะมาช้อปปิ้งก่อนไงเราจะแบบเราหยิบ
เออเออ
item เท่ๆมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ อ่ะสงกรานต์นี่มี plan ไหมจะไปเที่ยวไหนหรือยังไงจะหรือเป็นช่วงพักผ่อน
ยังยังยังครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำงานหรือมีมีแผนไหมเดี๋ยวแต่ว่าเราดูคนรอบข้างก่อนเพราะว่า
อืม
ลักษณะตอนนี้แต่ละคนเหมือนพักผ่อนกันหมดเลยซึ่งถ้าผมทำงานคนเดียวไม่น่า
อ่า อืม
ไม่น่ารอดอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลยแบบเอ้าหรือว่าเราควรพักพักแบบเพื่อแบบพักผ่อนกับตัวเองแบบเออแบบ
เอง
relax ร่างกายให้มันรื้อฟื้นอะไรอย่างเงี้ยครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันครับยังไม่รู้แผน
ถ้าถ้าคนข้างๆชวนรับงานก็คือพร้อมรับเลยสงกรานต์
เออ
เอ่อ พวกผมพวกผมรับอยู่แล้วพร้อมรับอยู่แล้วแต่ก็ดูสถานการณ์ว่าอะไรแบบมันลงตัวไหมไม่ลงตัวเดี๋ยวว่ากัน
ทุก เออ
งานนี้ขออีกนิดนึงตอนที่เราไปดูคอนเสิร์ตพี่จีดีเป็นยังไงบ้าง
โห พี่เชื่อป่ะ
เออ
เชื่อ
ผมน้ำตาจะไหลอ่ะ
เอา
พี่จีดากอนออกมาผมนั่งอยู่แล้วผมแบบโหคนอะไรจะเท่ขนาดเนี้ยคนเราโอ้มันเท่เกินอ่ะ
เออ
แล้วผมแบบไม่ได้แล้วแบบคือมันไฟมันมาแบบ โหมันอยากจะ อืมนั่นแหละครับมันมัน
แต่วันนั้นอากาศร้อนมากเลยนะ
จริงครับ
โอ้จริงดิผมพี่จะเป็นลมตาย
แต่ผมเออผมผมสนุกผมสนุกครับรู้สึกว่าแต่แต่ดีมากแบบพี่เขาเท่มากจริง
อืม
เขาเป็นแรงบันดาลใจให้นานิยังไงบ้าง
ทุกทุกเรื่องเลยครับคือคือเอาจริงๆคืออันนี้ว่าเขามีมีความสไตล์ที่ชัดเจนมีความฉูดฉาดแบบมันมีเหมือนสีที่มันโดดมาจากเขาเลยครับเออมันเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นแรงบันดาลใจที่แบบของเรื่องการใช้ชีวิตคือเราไม่ได้รู้ว่าการใช้ชีวิตเขาเป็นไงแต่เรารู้ว่าในด้านผลงาน art เขาเนี่ยเขาแบบมันมีลายลายเส้นอักษรที่ชัดเจนแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเออ เออเราก็อยากทำอะไรบางอย่างให้มันแบบออกมาให้มันดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืมประมาณนี้
อีกอันพี่โรยองด้วย
อ๋อพี่โดยองใช่พี่โดยองเขาน่ารักมากเลยนะครับ
อืม
ก็แบบเขาเขาเจอในนี้แล้วเขาก็ทักแบบว่า long time no see นะเนี่ยผมผมว่า
เออ
ทัดใจจังหวะนั้นคือแบบโอ้โหตื่นเต้นครับใช่พี่เขาเก่งพี่พี่ทุกคนเก่งมากครับวง เอ็น ซี ที อ่ะผมเพิ่งเคยมีโอกาสได้ไปดูอ่าคอนของ เอ็น ซี ที ครั้งแรกถึงเขาจะไม่ครบวงแต่ผมรู้สึกว่า power แบบส่งถึงแบบแฟนๆเยอะมากแล้วแบบมันแบบ เก่งอะครับเรารู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบบแรงบันดาลใจที่แบบเราอยากเต็มที่ครับใช่พี่ๆเขาเก่งอยากหุ่นดีเท่าพี่ๆเขาครับใช่
ถ้าหุ่นดีได้ถอดไหม
อะไรนะครับ
ถ้าหุ่นดีได้ถอดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนครับว่ามันดีจริงๆไหมถ้า
อ่า
ถ้ามันดีจริงๆเดี๋ยวผมเดี๋ยวดูอีกคิดอีกทีครับ
ขอคิดดูก่อน
<laughs> ข้าวคิดดูก่อน ครับ
โอเคครับขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
ครับ
เออลองทำคนเท่หน่อยคนเท่เท่เออ
เท่ขอวันนี้คนเท่ เออ เท่ม ยิ้มหน่อยๆเท่สุด ใช่
อันนี้ต่อนะคะ ขอขอเป็นภาพนิ่งนะคะ
ได้ครับ
spoil สุดฤทธิ์อะ
เท่สุดๆเท่ที่สุด